น้ำแล้งดินแห้งแข็ง ทรงพลิกแพลงด้วยฝนหลวง ทะเป็นดั่งดวงสวง คอยห่วงหวงราชแผ่นดิน กราบก้มบังคมบาท ภูวนาถผู้ทรงศีล หมู่ชนล้วนยนยิน พระภูมินทร์เปี่ยมพระทัย ทศพิธราชธรรม ทรงน้อมนำเอามาใช้ เมตตาประชาไทย ร้อนสิ่งใดทรงดับพลัน เยาวชนล้นปัญญา ชาวประชาล้วนสุขสันต์ ประทานศึกษากัน ทวยราษฎร์นั้นล้วนยินดี ทรงโปรดแนวเกษตร แก้สาเหตุไม่สุขสี ดินแข็งแล้งไม่ดี แนะวิธีฟื้นฟูดิน ทรงแนะปลูกหญ้าแฝก ให้รากแทรกชำแรกสิ้น รากนั้นไชลงดิน ยึดทรายหินกันทลาย แนะนำราษฎร ทั้งฝึกสอนการค้าขาย ยึดหลักพอเพียงกาย ปันส่วนขายเหลือไว้กิน พระซึ้งซึ่งดนตรี จอมกวีมณีศิลป์ แซ่ซ้องก้องแผ่นดิน ทั้งทั่วถิ่นในโลกา ถวายพระพรชัย แด่จอมไทยได้คู่ฟ้า ขอปวงเทพเทวา ร่วมศรัทธาถวายพรชัย มหามงคลการ โปรดประทานบันดาลให้ เศวตพระจอมไตร ราชาชัยทรงสำราญ ขอพรพระไตรรัตน์ดลจรัสเกษมสาร เศวตฉัตรชัชวาล แผ่ไพศาลพระบารมี นิรทุกข์ไม่กลายกล้ำ เกษมธรรมพิพัฒน์ศรี พระชนร้อยกว่าปีพระภูมิสหไกร พระพละทรงแข็งแรง กายาแกร่งสุขสดใส ประสงค์จำนงใด สมพระหฤทัยสฤษดิ์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และพนักงานราชการ สำนักงานคลังจังหวัดสระบุรี